ยำยำรสต้มแซ่บหมู แซ่บเด็ดเผ็ดระเบิด
มาร่วมฉลองปี สองพันสี่ กับ สี่ สุดยอด Dance อัลบั้มแห่งปี Dance Planet Hit Hit ทั้งอัลบั้ม Grammy Rock Remix รวมสุดยอด Rock Dance สายพันธุ์ใหม่ Number One Dance Hit รวมเพลงฮิตที่ติดชาร์ตผับและเทคมาแล้วทั่วประเทศ และ Grammy Number One Dance Hit Dance Remix อันดับหนึ่งล่าสุดจาก Grammy สี่อัลบั้ม Dance Hit ที่ปาร์ตี้ไหนๆก็พลาดไม่ได้ วันนี้เทป ซี ดี วี ซี ดี สนุกมันทันสมัยต้อง Dance Planet